สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Orient Kanno กันนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ใช่ Orient Kanno ธรรมดานะฮะเพราะว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็น Limited Edition ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นแล้วเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ เจ้า Orient Kanno ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Asia Limited Edition นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่มีขายแค่ในประเทศแถบเอเชียของเราบางประเทศเท่านั้นนะฮะ ในฝั่งยุโรปอะไรแบบนี้จะไม่มีสีนี้ขายนะครับ โดยที่ตัวกล่องเนี่ยก็จะมาแบบมีความพิเศษแบบนี้เลยนะฮะ ปกติกล่อง Orient เนี่ยก็จะมาแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆใช่ไหมครับ แต่อันนี้ก็จะใหญ่โตมาค่อนข้างจะมากเลยนะฮะ วัสดุก็ถือว่ามีความอัปเกรดขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งให้สมกับเป็น Limited นะครับ มาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยนะฮะ ตัวนาฬิกาเนี่ยแน่นอนว่ามันก็คือ Orient Kanno แบบปกติทั่วไปเนี่ยแหละนะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรแบบมากมายขึ้นมาเท่าไหร่นะฮะ แต่สิ่งที่มันพิเศษจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของคู่สีซะมากกว่านะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่มีการเล่นเอาหน้าปัดสีขาวเนี่ยมาจับกับขอบ bezel สีดำแบบนี้นะครับ ดูแบบสวยงามลงตัวมากๆเลยนะฮะ โดยที่ Orient Kanno เนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกา automatic แล้วก็ดำน้ำเนี่ยที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงประมาณนึงนะฮะ อาจจะไม่ได้โด่งดังเท่ากับตระกูลคามาสุนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่มีความ modern มากๆ แล้วก็มีสไตล์ที่แบบค่อนข้างจะสมัยใหม่หน่อยนะฮะ โดยที่หน้าปัดของเรือนนี้มันจะมีความแบบ sunburst เบาๆด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสีขาวที่ดู clean ดู clear แล้วก็ดูแบบสวยงามมากๆเลยนะ อันนี้เป็นคู่สีที่ผมชอบมากเลยนะฮะ ดูนวลๆแบบผู้ดีผู้ดีมากอะ่ะ แล้วก็ตรง marker ต่างๆนานานะฮะ เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยเขาก็จะมีรูมาให้ที่สว่างมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Kanno เนี่ยจริงๆมันก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาซีรีส์ดำน้ำนะฮะ แต่มันจะมีความแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ตัวขอบ bezel ด้านนอกเนี่ยมันจะแบบไม่ได้มีรูมาให้นะครับ คือมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบธรรมดาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้เรืองแสงอะไรในที่มืดนะฮะ ดังนั้นเนี่ยจะเรียกว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำจริงๆ มันก็แบบพูดยากเหมือนกันนะ คือมันก็ขาดฟังก์ชันที่มันสำคัญมากๆสำหรับนาฬิกาดำน้ำไปนะฮะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงสเปคทั่วไปนะครับ การกันน้ำ200 เมตรอะไรแบบนี้หลายๆคนก็ใส่ลงน้ำได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเรือนนี้อาจจะต้องนึกถึงการดำน้ำที่แบบมันไม่ได้ลึกมากนะฮะ ไม่ได้มืดสนิทจนแบบมองไม่เห็นนาฬิกาอะไรเลย แบบหวังพึ่ง lume เพียงอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะทำแบบนั้นเนี่ยไม่ได้นะฮะ ก็อาจจะเอาไปดำน้ำได้แค่แบบตื้นๆนะครับ ไม่ได้ลึกมากจริงจังอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ ส่วนขอบ bezel เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีนะฮะ มีความนุ่ม smooth ลื่นไหลมากนะครับ bezel action เนี่ยก็รู้สึกแบบ soft ๆหน่อยอ่ะ ไม่ได้แข็งๆโหดๆนะฮะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็เรื่องของคู่สีเนี่ยถ้าเกิดดูผ่านๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกด้านๆแฟลตๆประมาณนึงนะฮะ เป็นเรือนที่ต้องบอกว่าไม่ได้มีความเล่นแสงอะไรเยอะเลยนะครับ เราแทบจะไม่เห็นส่วนที่แบบมันเล่นแสงหรือว่าสะท้อนแสงแบบจริงจังจากเรือนนี้เลยนะ จะมีแค่ด้านข้างตรงนี้ที่เป็นทรงเคสที่มันมีความแบบสะท้อนหน่อยนะฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ยถ้ามองจากมุมบนนะฮะแทบไม่เจอส่วนที่มันขัดเงาเลยอ่ะ เป็นการขัดด้านทั้งสิ้นเลยนะครับ ซึ่งกระจกของเรือนนี้ก็เป็น mineral crystal นะฮะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะฮะที่คนจะซื้อเรือนนี้ต้องตัดสินใจกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเพิ่มเงินอีกประมาณสัก 2-3 พันอะไรแบบนี้นะครับ เราก็อาจจะแบบพอได้คามาสุแล้วนะครับ ซึ่งคามาสุเนี่ยกระจกเขาเป็น sapphire นะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เรือนนี้อาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่ก็คือเรื่องกระจกนี่แหละนะครับ ส่วนเรื่องการตัดแสงสะท้อนของกระจกนะฮะ เรือนนี้ทำได้ดีนะครับ เพราะว่าหน้าปัดสีขาวเนี่ยมันช่วยได้ง่ายอยู่แล้วนะฮะ มันไม่ได้เห็นแสงสะท้อนอะไรเยอะอยู่ละ ส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้นะครับ เม็ดมะยมก็เป็น screw down crown นะฮะ ต้องหมุนออกมาก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนย้อนกลับไปเนี่ยเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงสามารถหมุนตั้งวันที่ตรงนี้ได้นะฮะ ช่องวันที่ก็จะแบบเป็นดีไซน์เฉพาะของเขาเลยนะฮะ จะมีแถบด้านบนด้านล่างเนี่ยเหมือนตีกรอบเอาไว้เบาๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ คืออย่างผมก็แบบกว่าจะชินกับไอ้เส้นตรงนี้ได้ก็ประมาณนึงเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่ามันเกะกะมากเลย ยิ่งแบบเป็นหน้าปัดขาวนะ ยิ่งกวนตากับเส้นสีดำบนล่างนี่มากๆนะฮะ จริงๆอยากให้แบบมัน clean clean clear ไปเลยอะไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าใส่มาทำไมนะครับ แล้วก็ดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลาแบบนี้นะฮะง่ายๆเลย ส่วน case size เนี่ยเรือนนี้จัดว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะฮะ วัดออกมาได้ประมาณ 44 มิลเลย ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 13 มิลถ้วนนะครับ lug to lug เนี่ยประมาณ 50 มิลถ้วนนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำที่ทรง oversize มากๆนะฮะ แต่ว่าก็ยังใส่ได้สบายประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัว A-link ของเขาเนี่ยมันก็จะเป็น A-link ที่สายเนี่ยเกาะเข้าไปด้านในแบบนี้นะฮะ มันก็เลยจะตัดลงมาตรงๆแบบนี้ได้นะฮะ มันจะแบบไม่ได้ยื่นออกมาจากตัว lug มากเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าใส่ใช้งานได้ดีนะฮะ คนข้อมือเล็กก็ยังใส่ได้สบายนะฮะ ส่วนฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้นะฮะ แต่ว่ารุ่นนี้จะมีบอกไว้ว่าเป็น limited edition อยู่ตรงนี้นะครับ ผลิตมา 1,000 กับอีก 10 เรือนเท่านั้นนะครับ ถือว่าทำมาไม่ได้เยอะเลยนะ ตัวเลขประมาณนี้นะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ limited จริงจังเลยนะฮะ ส่วนสายเนี่ยมองผ่านๆนะฮะ ก็จะมีความตันพอสมควรนะครับ เวลาหยิบจับเนี่ยก็จะรู้สึกได้นะว่าแบบมันมีความแน่นมือดีนะฮะ เป็นเหล็กก้อนๆ แต่น้ำหนักเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักหรือว่าถ่วงเหมือนกับพวกสาย Oyster ตันๆแบบที่อยู่ใน Seiko ราคาแพงๆหรือว่า Orient ราคาแพงๆกว่านี้นะฮะ คือบางจังหวะเวลาแกว่งไปแกว่งมามันก็ได้ยินเสียงแบบก็แก๊กก็แก๊กอยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าตัว buckle เนี่ยที่เขาให้มามันก็จะมีความบางๆแบบนี้ด้วยนะฮะ ดูแบบไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นะ ก็เลยทำให้แบบภาพรวมของสายมันยังดูแบบอีกนิดเดียวก็จะแบบลงตัวแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงการใช้งานทั่วไปการมองจากระยะปกตินะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นสายที่สวยดีนะ ไม่ได้แบบมีปัญหาหรือว่ามีตำหนิอะไรเลยนะฮะทำออกมาแบบเข้ากับตัวเรือนได้ดีมากเลย ซึ่งข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัดข้อไปก็ประมาณนึงแล้วนะครับ แต่ก็ยังสามารถตัดได้อีกนะฮะ แล้วก็ micro adjust เนี่ยยังสามารถขยับเข้ามาได้อีก 2 รูด้วยนะครับ ต่อให้มันเป็นนาฬิกาที่ใหญ่นะฮะ คนข้อมือเล็กๆก็ยังใส่ได้นะ เล็กกว่าผมก็ยังใส่ได้สบายนะครับ พออยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วนะครับ ออกมาประมาณนี้เลย ก็จะเห็นว่ามันแบบใหญ่ประมาณนึงนะครับ แล้วก็มีความกางออกมาจากข้อมือผมเนี่ยนิดนึงนะฮะ แต่ว่าสายเนี่ยพอมันตัดมาตรงๆแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันกางหรือว่าเถอะทะหรือว่าแบบมันยื่นออกมาอะไรเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งเรือนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่แบบผมค่อนข้างจะชอบนะฮะ เพราะว่าหน้าตาของเรือนนี้มันจะดูมีความ modern มากกว่า Orient ทั่วๆไปนะครับ Orient ทั่วไปเนี่ยมันจะมาแนว contemporary นะฮะ มีความร่วมสมัยนะ มีความคลาสสิกแบบเยอะมากเลยอะแต่อันเนี้ยมันจะมาแนวแบบยุคใหม่หน่อยนะครับ แล้วก็ดูแบบเป็นนาฬิกาที่มีดีไซน์เหลี่ยมมุมแบบชัดเจนมากๆนะครับ ถือว่ามีเอกลักษณ์มากๆเลย แล้วก็มันเป็นนาฬิกา 44 มิลเนี่ยที่เวลาใส่จริงอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเถอะทะมากเท่ากับพวก 44 มิลทั่วไปนะฮะ อย่างตอนผมใส่ Panerai ที่มันแบบไซส์ 44 มิลนะครับ อันนั้นอ่ะรู้สึกเลยว่ามันใหญ่จริง แล้วก็แบบโอ้โหแน่นเต็มตาเต็มข้อมือจริงจังมากนะฮะ แต่ตัวเนี้ย lug มันยังมีความแบบเรียวๆ มีความแบบขัดมาคมๆ มีเหลี่ยมสันให้เราเห็นอยู่บ้างนะครับ คือตัว body มันแบบไม่ได้หนามากอ่ะ มันมาเด่นที่ตัวหน้าปัดแทนนะครับทำให้เวลาอยู่บนข้อเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเกะกะตาเราขนาดนั้นนะฮะ แต่ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ ไม่ได้กวนใจเราเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่าจุดหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องน้ำหนักนะฮะ เพราะว่าเรือนนี้ก็จะมีน้ำหนักประมาณนึงนะ ด้วยขนาด case size ของเขานะฮะ แล้วก็สายที่มันเป็นแบบ stainless steel แบบนี้นะครับ ก็จะถ่วงๆนิดนึง ใส่ไปพักนึงเนี่ยก็จะเริ่มแบบเมื่อยๆนิดหน่อยละนะฮะไม่ได้แบบใส่ได้สบายหรือว่าบาง slim มากเหมือนพวกตระกูลคามาสุอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะฮะ lug size อยู่ที่ 22 มิลนะครับสายที่ผมจะแนะนำกับนาฬิกาหน้าตาแบบนี้นะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยแนะนำเป็นสาย Tropic Strap ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่เข้ากันแน่นอนนะฮะพออยู่กับสาย Tropic เนี่ยออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมว่าดูโอเคมากเลยนะฮะคือจริงๆสายแบบนี้ผมจะชอบเอาไปใส่กับนาฬิกาที่มันมีความวินเทจนะครับแต่อันเนี้ยผมว่าแบบไปด้วยกันได้เลยนะไม่ได้เคอะเขินอะไรเลยนะฮะออกมาก็ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอีกประมาณนึงเลยนะอันนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบนะฮะแต่เอาจริงๆความเบาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเบาลงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันน่าจะไปหนักที่ตัวเรือนแทนนะฮะสายมันก็มีน้ำหนักประมาณนึงอะแต่ว่าหลักๆจริงๆเนี่ยตัวเรือนมันจะถ่วงกว่านะครับเพราะว่า case size เขาก็มาใหญ่มากนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็ได้เรื่องการกันน้ำการที่แบบรู้สึกสบายข้อมือแทนนะฮะแต่ความหนักเนี่ยผมว่ายังเท่าๆเดิมเลยไม่ได้ต่างกันมากนะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูได้นะฮะสายแบบแรกก็ถือว่าโอเคเลยอีกแบบนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสายแบบใสๆดูนะฮะก็ออกมาประมาณนี้นะครับก็ดูแบบขี้เล่นดีนะผมว่ามันก็ทำให้นาฬิกามันดูมีความ sporty มากขึ้นนะฮะแล้วก็ดูแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากอ่ะอันเนี้ยแบบวันไหนที่อยากได้ look chill ๆนะฮะ look แบบ sport sport หน่อยนะครับมันก็ดูแปลกตาไปอีกแบบนะฮะคือจริงๆจะเป็นสายผ้า canvas หรือว่าสายนาโต้สีขาวเนี่ยผมว่ามันก็ยังเข้ากับนาฬิกาเรือนนี้ได้เลยนะฮะเพราะว่าคู่สีเนี่ยเขาค่อนข้างจะเปิดกว้างเลยสำหรับราคาของเรือนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าๆเกือบหมื่นนะครับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ